เรื่องเล่าที่สร้างแรงบันดาลใจ เส้นทางของแสงดาวในความมืด ในยามที่ค่ำคืนมืดมิด ดวงดาวเล็กๆ ที่อยู่บนท้องฟ้ามักถูกมองข้ามเสมอ แต่เมื่อเรามองไปในความมืดสนิท ดวงดาวเหล่านั้นกลับส่องแสงเจิดจ้า นั่นเป็นสิ่งที่เตือนใจเราให้ระลึกว่า แม้ในความมืดที่เราพบเจอ ยังมีแสงแห่งความหวังซ่อนอยู่เสมอ เรื่องราวของมิน เด็กหญิงที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจน แต่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ มินไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสเหมือนคนอื่นๆ ในวัยเดียวกัน เธอต้องทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนเพื่อช่วยเหลือครอบครัว แม้จะต้องเหนื่อยและไม่มีเวลาเหมือนเพื่อนๆ คนอื่น แต่มินไม่เคยท้อแท้ ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม มินตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ เธอเชื่อว่าการศึกษาเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำเธอและครอบครัวออกจากความยากจนได้ เมื่อเจออุปสรรคเธอไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ มินบอกกับตัวเองว่าถ้าฉันไม่ยอมแพ้ ฉันก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อ เวลาผ่านไปมินก็ได้สำเร็จการศึกษาและได้คะแนนที่ดี และได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ การได้เดินทางไปศึกษาต่อไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของเธอ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในชุมชน ที่เห็นถึงความพยายามของมิน บทเรียนจากมินคือในชีวิตเราทุกคนล้วนเจอความมืดมิดและอุปสรรค แต่เราจะต้องเป็นดวงดาวที่ยังส่องแสงท่ามกลางความมืดนั้น เชื่อมั่นในตนเองและก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น เพราะวันหนึ่ง แสงดาวเล็กๆของเราจะส่องแสงขึ้นและนำทางเราไปสู่ความสำเร็จ สิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้คือ ไม่ว่าชีวิตจะลำบากเพียงใด จงอย่าละทิ้งความฝันของตนเอง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเล่าเรื่อง เลื่องลือ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ